บทสาธยายเรื่อง มหกะสูตร ปาฏิหาริย์แห่งผู้ไม่ปรารถนาในลาภสักการะ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนะวรรค จิตตสังยุต ในย่อหน้าที่ 554 ถึง 557 เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา มหกะสูตร เป็นพระสูตรที่ 4 แห่งจิตตสังยุต มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่า มหกะ ในชื่อพระสูตรนี้ คือชื่อของพระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง ผู้มีพรรษาน้อยที่สุดในหมู่สงฆ์ แต่กลับเป็นผู้ทรงฤทธานุภาพอันน่าอัศจรรย์ เรื่องราวนี้คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงคุณธรรมอันน่าเลื่อมใสของเหล่าพระสาวกในสมัยพุทธกาล สมัยหนึ่ง จิตตคฤหบดี ได้นิมนต์พระเถระจำนวนมากไปฉันภัตตาหารที่โรงโคของตน ท่านได้ถวายข้าวปายาสที่ปรุงด้วยเนยใสอย่างประณีตด้วยมือของท่านเอง หลังจากฉันเสร็จแล้ว พระเถระทั้งหลายก็ได้เดินทางกลับ จิตตคฤหบดีจึงได้เดินตามไปส่ง ในวันนั้น อากาศร้อนอบอ้าวอย่างยิ่ง ทำให้พระเถระทั้งหลาย ซึ่งเพิ่งฉันภัตตาหารอิ่มใหม่ๆ รู้สึกเหน็ดเหนื่อยและลำบากในการเดินทาง ในขณะนั้น ท่านพระมหกะ ผู้มีพรรษาน้อยที่สุดในหมู่สงฆ์ก็ได้กล่าวกับพระเถระผู้เป็นประธานว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ เป็นการดีทีเดียว หากจะมีลมเย็นๆพัดมา มีเมฆมาบังแดด และมีฝนโปรยลงมาทีละเม็ดทีละเม็ด พระเถระจึงกล่าวตอบว่า เป็นการดีทีเดียวท่านมหกะ ทันใดนั้น ท่านพระมหกะ ก็ได้บันดาลอิทธาภิสังขารให้เกิดลมเย็นพัดมา มีเมฆมาบังแดด และมีฝนโปรยปรายลงมาทีละเม็ดทีละเม็ดสมดังปรารถนา จิตตคฤหบดีเห็นเหตุการณ์นั้นก็เกิดความคิดขึ้นว่า ภิกษุผู้อ่อนพรรษาที่สุดในหมู่สงฆ์นี้ ยังมีฤทธานุภาพถึงเพียงนี้หนอ ต่อมาเมื่อกลับถึงอารามแล้ว จิตตคฤหบดีจึงได้เข้าไปหาท่านพระมหกะ และขอร้องว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอพระคุณเจ้าได้โปรดแสดงอิทธิปาฏิหาริย์อันเป็นอุตริมนุสธรรมแก่ข้าพเจ้าเถิด ท่านพระมหกะจึงบอกให้จิตตคฤหบดีนำผ้าห่มไปปูไว้ที่ระเบียง แล้วนำฟ่อนหญ้ามาโปรยไว้บนผ้านั้น จากนั้นท่านก็ได้เข้าไปในวิหารแล้วใส่ลูกดาล แล้วท่านก็ได้บันดาลอิทธาภิสังขารให้เปลวไฟแลบออกมาจากช่องลูกดาลไหม้ฟ่อนหญ้าจนหมดสิ้น แต่หาได้ไหม้ผ้าห่มนั้นไม่ จิตตคฤหบดีเห็นปาฏิหาริย์นั้นก็เกิดความสลดใจและขนลุกชัน ท่านพระมหกะจึงออกจากวิหารมาแล้วกล่าวว่า เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วมิใช่หรือคฤหบดี จิตตคฤหบดีจึงตอบว่าเพียงพอแล้วท่านผู้เจริญ แล้วจึงได้ปวารณาตัวที่จะอุปถากดูแลท่านด้วยปัจจัยสี่อย่างสมบูรณ์ แต่หลังจากเหตุการณ์นั้น ท่านพระมหกะก็ได้เก็บเสนาสนะ แล้วเดินทางออกจากสถานที่นั้นไป และไม่ได้กลับมาอีกเลย หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. ฤทธิ์ที่เกิดจากเมตตากรุณา ปาฏิหาริย์แรกที่ท่านพระมหกะแสดงนั้น ไม่ได้เกิดจากความปรารถนาที่จะโอ้อวดฤทธิเดชของตนเอง แต่เกิดจากจิตที่ประกอบด้วยเมตตา เมื่อท่านเห็นพระเถระผู้ใหญ่กำลังประสบกับความทุกข์เพราะความร้อน ท่านจึงได้ใช้อภิญญาที่ตนมีอยู่ เพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์นั้น นี่คือแบบอย่างของการใช้ฤทธิ์ที่ถูกต้องตามพุทธประสงค์ คือใช้ไปเพื่อการอนุเคราะห์เกื้อกูล ไม่ใช่เพื่อลาภสักการะหรือชื่อเสียง 2. การแสดงปาฏิหาริย์เพื่อปลูกฝังศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่สอง คือการบันดาลไฟให้ไหม้หญ้าแต่ไม่ไหม้ผ้าห่มนั้น ท่านได้แสดงตามคำอ้อนวอนของจิตตคฤหบดี การแสดงฤทธิ์เช่นนี้ไม่ใช่การโอ้อวด แต่เป็นไปเพื่อปลูกฝังศรัทธาที่มั่นคง ให้เกิดขึ้นในใจของอุบาสกผู้มีปัญญา เมื่อจิตตคฤหบดีได้เห็นฤทธานุภาพอันน่าอัศจรรย์เช่นนั้น ความเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย และในอานุภาพของพรหมจรรย์ย่อมเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล 3. การหลีกหนีจากลาภสักการะ คุณธรรมที่งดงามและน่าเลื่อมใสที่สุดของท่านพระมหกะ ก็คือการกระทำในตอนท้าย เช่นเดียวกับท่านพระอิสิทัตตะ หลังจากที่ท่านได้แสดงปาฏิหาริย์และได้รับการยอมรับนับถืออย่างสูง จากจิตตคฤหบดีผู้เป็นมหาเศรษฐีแล้ว แทนที่ท่านจะรับเอาการอุปถากอันพรั่งพร้อมนั้นไว้ ท่านกลับเลือกที่จะหลีกเร้นจากไปในทันที การกระทำเช่นนี้ คือการแสดงให้เห็นถึงหัวใจของบรรพชิต ผู้มุ่งหวังในความหลุดพ้นอย่างแท้จริง ท่านมองเห็นว่า ลาภสักการะ และคำสรรเสริญเยินยอนั้น เปรียบเสมือนบ่วงของมารที่จะคอยเหนี่ยวรั้งผู้ปฏิบัติให้ติดอยู่ในความสุขสบาย และละเลยในการบำเพ็ญเพียรเพื่อมรรคผลนิพพาน การตัดสินใจจากไปของท่าน จึงเป็นการตัดไฟแต่ต้นลม เป็นการรักษาพรหมจรรย์ของตนให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ และเป็นแบบอย่างอันสูงสุดให้แก่ภิกษุทั้งหลายในภายหลัง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร